กินทุเรียนให้ได้ประโยชน์ ใครที่ชอบกินทุเรียน แน่นอนว่าอยากจะกินทุเรียนให้ได้รับประโยชน์ และได้คุณค่าทางสารอาหารที่เหมาะสม ขอแนะนำว่า ไม่ควรกินทุเรียนเกินวันละสองเม็ดขนาดกลาง หรือหนักประมาณ แปดสิบ กรัมค่ะ ไม่กินถี่ทุกวัน และลดอาหารกลุ่มข้าวหรือแป้ง และของหวานในมื้อที่กินทุเรียน ยกตัวอย่างเช่น กินทุเรียนหนึ่งเม็ด ลดการกินข้าวหนึ่งทัพพี เพื่อควบคุมไม่ให้ได้รับพลังงาน และปริมาณน้ำตาลมากจนเกินไปค่ะ อยากจะบอกว่าทุเรียนแต่ละพันธุ์เมื่อเปรียบเทียบต่อปริมาณเนื้อทุเรียนหนัก หนึ่งร้อย กรัมหรือ หนึ่ง ขีด จะให้พลังงานต่างกันค่ะ สำหรับคนที่มีโรคประจำตัว เช่น โรคไต โรคเบาหวาน โรคหัวใจ และโรคความดันโลหิตสูง ควรระมัดระวังเรื่องการกินทุเรียนมากกว่าคนทั่วไป อาจกินได้แต่ต้องกินในปริมาณน้อยกว่าคนปกติ และไม่บ่อยเกินไปค่ะ เพราะการกินทุเรียนปริมาณมาก หรือกินทุเรียนบ่อยเกินไป จะส่งผลต่อระดับน้ำตาลและไขมันในเลือดได้ค่ะ